โอเค
นมัสการเจริญพร ตอนนี้เฮาอยู่ที่ วัด ศาสนาเชนซึ่งเป็นบ้านเกิดของศาสดามหาวีระที่อยู่ทางด้านหลังเพราะฉะนั้น เชิญทุกท่านถ้าบ่อยากพลาด อย่ากดออกแต่คลิป
อ๋อ เสา ศาสนาเชน
เราไปหาภาพให้หมด เราไปหาภาพให้หมด เห็นบ่ เห็นบ่ เป็นหยังคือบ่มี เป็นหยังคือบ่มี
บ่ฮู้
เป็นหยังคือบ่มี
บ่แม่นบ้านค่อย
เขาให้เข้าให้หมดเป็นให้ มีป้ายมาตั้งเดี๋ยวนี้แสดงเขาเจ้าของเขา นี่ ต้องกดเกิดอยู่ที่ ฮะ โอ้เรายางลงมาแสดงว่าขึ้นได้อยู่
Socks.
And go inside. บ่อยากเว้าดังมาเลยนะ My name is
What's your name?
Socks, socks.
โอ้ ตาย
Socks भी निकल।
อันนี้น่าจะเป็นศิลวัตร
Socks निकाल।
ศิลวัตร
ศิลวัตร
เพราะว่าเวลานักบวชเราเข้าไปแล้วเรามอง ที่นี้ผม อันนั้นนี่บอกที่เขาจะสีกับปลา สัตว์ตัวหนึ่งก็ บ่ได้ขาด เจ้าสันก็วีแกนนะ บ่ได้แม่นมังสวิรัติ
อันนี้กล้อง GoPro ยังก็
GoPro 11
GoPro ยังก็
GoPro 11 Black.
GoPro 11นี่มีหัวใจบ่
มี
มีความรู้สึกบ่
มีความรู้สึก <laughs> จานเดือน จักรูปดู ขึ้นมาเลยขึ้นมาเลย
1 2 3โอเค
Have monk inside. Monk. Have monk. โอ้มีพระอยู่
ฮะ
มีพระอยู่ไหนอ่ะ
มีวะ อยากเจอ อยากเจอ เขาเอิ้นว่าหินอ่อนขาวแน่นอนเลย
โอ้
ก็เป็นหินที่ราคา
ของอิตาลี
คุณนะ สิงห์นี่ตัวผู้หรือ
จากตัวผู้ตัวแม่บ่ฮู้เนาะ
เข้าไปเบิ้ง เขาจะเห็นสังเกตก็คือพระพุทธรูปในเฮาเนาะ เบิ้งพุทธรูป เห็นรูปว่าจะเป็น อันนั้นคือภาพของพระเจ้านะ ไม่บอกแต่บนไซต์กัน วันนี้ เอามาเบิ้งพระพุทธรูปนะ
นี่นักบวช นักบวชนี่เขาเรียกว่านักบวชเปลือยกาย ชีเปลือย
เอาเบิ้งคือกันกับทางนั่งอย่างคือกับพระพุทธรูปเลยแม่นบอก
ทาน้ำและทา
อันนี้ในหนัง
แต่ว่าสังเกตเบิ้งว่า
โบแมนมีนมแล้วก็มีอันนี้
ถ้าเป็นพระพุทธรูปจะมีย่อยฝ่าพุ่มมากสว่างเลยในพระพุทธรูป เบิ้งนี่คือกันเลย
ลักคล้ายๆกันคือการปฏิบัติแต่ว่าการปฏิบัติที่เขาเรียกว่าสุดโต่งนุ่งลมห่มผ้า คือการฆ่าคนแห่งพวกแม่น้ำของผู้เป็นผู้บรรลุ เป็นผู้ที่ได้รับศาสนา หมายถึงว่า ปฏิบัติ
บ่เห็นพระ
ศาสดาบ่วงสมัย คือ
อยากเห็นพระบ่
โดย
ฮะ <coughs> บ่มีแล้วติ
มีตัวนี้ได้ที่อยู่รอดมาได้แล้วก็มีคนหา
อาสิทธิ์
ขนาดนั้นจริงๆนั่นแหละ
ขนาด
ถ้าว่า
พระองค์ดำเงา เรือมา
มีพระบ่
บ่มี
บ่มี
ये वजह से
आप अभी हिंदी बोल रहे थे ना, आता है? ले आइए, आप कन्वर्ट कर लेंगे ना लैंग्वेज, इन लोगों के लैंग्वेज में। आपका तो होगा अलग लैंग्वेज।
ครับกินข้าวกับนมครับ กินข้าวกับนมแต่บ่ได้กินแบบเนื้อสัตว์ไข่ แต่ว่ากินข้าว
नीचे से खा लीजिए।
เวลากินข้าวนำบ่เขากินข้าวใส่ เอาใส่มือแล้วก็ตักนมใส่แล้วบี้เนียงเนียงเนียงแล้วก็กิน ถ้ามันไปเจอพวกสัตว์พวกอันนั้นอยู่ในทางในฮะ ก็คือหยุดคือบ่กินอาหารมื้อนั้นก็ แล้วเลย
นมมันจะแม่นนมมักถั่วอย่างวะหรือว่าแม่นนม
จังหวะ
ต้องเป็นหมักถั่วต้อง
เวลาเราสิไปนี่เห็นบ่ที่ว่ามันมีนม
นมมาจาก
फोटो
มักถั่วเหลือง แม่นหมักถั่วเหลือง
जी।